สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรามาแนะนำน้องใหม่ของทางร้าน Toyota Yaris Ativ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ จดปี สองพันยี่สิบสี่ แท้เลย เป็นสีขาวรอบคันค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กเดิมๆแบบนี้จากโรงงานเลยทั้ง สี่ ล้อ สภาพสวยมากๆค่ะสำหรับคันนี้ ด้านในนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง สี่ ด้าน คันนี้ค่ะภายในเป็นเบาะหนังสีดำทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ มีหน้าจอทัชสกรีนค่ะ เป็นปุ่ม START พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และเลขไมล์วิ่งไป สองหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง รับประกันนะคะ เลขไมล์แท้ค่ะ warranty จากศูนย์โตโยต้ายังอยู่นะคะสำหรับคันนี้ ภายในไม่มีช้ำเลยนะคะลูกค้า เราลองมาดูด้านหลังกันดีกว่า ภายในกว้างขวางนะคะ ด้านหลังเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันสำหรับคันนี้ค่ะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ เป็นรุ่น Smart ต้องบอกเลยว่า Yaris Ativ คันนี้สภาพสวยใหม่ รอบคันเป็นสีขาว เราลองไปดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ด้านหลังเก็บของได้กว้างขวางนะคะลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเดินทางเข้ามารับชมรถตัวจริงของเรา เดินทางมาได้เลยร้านสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์อยู่จังหวัดนนทบุรี อยู่ติดถนนใหญ่รัตนาธิเบศร์เลยนะคะ หากลูกค้าเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีบางกระสอลงทางลงที่หนึ่งเจอร้านเลย มาถึงเครื่องยนต์กันดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง เครื่องเบนซิน ภายในทั้งภายในของรถภายในของเครื่อง บอกเลยว่ารถของเราทุกคันรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมและเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับ Toyota Yaris Ativ คันนี้เครื่อง หนึ่งจุดสอง รุ่น Smart Gear Auto ปี สองพันยี่สิบสี่ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อมาตามเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยค่ะ